โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมบอสสมายเกมมิ่งนะครับอ้าววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีรับ เอ เค สีทองนะครับผมเออผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคือไม่รู้ว่ามี เอ เค สีทองด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปกดรับนะครับอันดับแรกต้องกดไปที่รูปเพชรเลยนะครับผมอ่าหลังจากนั้นเราต้องมาลงที่สมาชิกนะครับผมเห็นหรือยังเห็นไหมทุกคนนี่ดูเลยอ่า เอ เค Go Content นะครับผมเออ เอ เค เคลือบทองหนักแต่เจ๋งนะงั้นเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูแล้วกันนะทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะกดรับปึ๊บแล้วก็กดรับ เอ เค สีทองแล้วผมสามสิบวันอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราทดลองใช้กันเลยเดี๋ยว เอ เค สีทองเหลืองอารามแท้เลตะดึงอ่าโคตรสวยอ่ะบวกอัตราในการยิงนะทุกคนการไวด้วยโอเคก็โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนจัด เอ เค สีทองจะรีวิวให้ดูนะครับผมไปโลดโอเคตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินไปที่เรียบร้อยนะทุกคนแหมว่าจะลงลงสีเมื่อกี้นี้ไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปลงที่พีคเลยดีกว่าเดือดไปเยอะ <laughs> โอเคจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราใส่ชุดราชาแห่งท้องทะเลนะครับอ่าวันนี้เรามาใส่ชุดราชินีแห่งท้องทะเลแล้วแถมมาใช้ เอ เค ตลอดทั้งเกมเลยนะทุกคนอืมอันดับแรกเราต้องหา เอ เค ก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนนี้มีไหมมาถึงก็เจอกระเป๋าเลยไม่อยากได้กระเป๋าอยากได้ เอ เค อืมขอ เอ เค ได้ เอ็ม พี ไฟว์ ดีสวยอ่ะโอเคนี่ไม่เจอ เอ เค เลยเกาะสองหมวกหนึ่งโอเคโอ้โหเจอลูกซองไฟโอเคไม่เป็นไรเราขึ้นไปดูพีคเลยดีกว่าเนาะดูซิว่ามีจะมี เอ เค อยู่บนพีคหรือเปล่าไปเลยจัดกันเลยดีกว่าที่บนพีคมันมี เอ เค หรือเปล่าแต่ว่าฉันเห็นคนอยู่ข้างหน้าแล้วเขาวิ่งชาร์จแล้วฉันวิ่งตามและเขาไม่เห็นฉันฉันก็จะไปยิงหัวเขา <laughs> เพลงจบแล้วทุกคนโอเคบนข้างบนมีใครไหมโอ้โหโอ้โหเราฝ่ากับระเบิดไปได้ยังไงเราเจอ เอ เค แล้วโอ้ เอ เค สีทองโคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ใช้ เอ เค สีทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ยิงกันใหญ่เลยฝั่งนั้นอ่ะโอ้โหฝั่งเราบ้างเราก็มีอ่ะโอ้โหยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะขึ้นมาดิก็ขึ้นมาดิขึ้นมาดิครับขึ้นมาดิครับก็ขึ้นมาดิครับขึ้นมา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  ขึ้นมาสิ เหมือนเขาฟังของเราอยู่หรือเปล่า ขึ้นมาเร็วโอ้ย เอ เค สีทองสวยเท่แจมแมวโอเค เราเอาไงดีเอาไงดีเอายังไงดีเอายังไงดี โอ้ยมีคนยิงกันโอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มีคนวิ่งไปหาเฮ้ยเราไปด้วย ยิงด้วยคนมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงกันยิงกันมาเลย เอ เค สีทองมาแล้ว เฮ้ย ตาม ตามก่อน โอเคอุ้ย เอ เค สีทอง นี่โคตรนิ่งอ่ะใส่จับอะไรเนี่ยยังไม่ใส่จับเลยทุกคนหูอย่างนิ่ง โอ้ย เออแม่ เอ เค มังกรจะสู้เหรอเอกับ เอ เค ทอง เดี๋ยวเปลี่ยนไปผิดอ๋อไงล่ะ โอ้โหแล้วมีจับสามนี่จะขนาดไหนวะเนี่ย เราไปใช้ เอ เค กันดีกว่า เอ เค สีทองทุกคนสวย สวยมาก สวยเลยขนาดนี้ โคตรสวยอลามเท่แจม <laughs> อ่ะโอเคตอนนี้ในแบบก็เหลืออยู่ยี่สิบคนแล้วนะทุกคน เป็นไงเจอราชินีปลาถือ เอ เค ทองพร้อมกับซองไฟกระเป๋ามังกรจุกรู <laughs> อ่ะ โอเคตอนนี้เราก็จะไปที่เคบีบาสกีนะทุกคนเลย เออ มันมันสวยอย่างนี้เนี่ย เอ เค สีทองขอวิ่งถือตลอดเลยไม่เป็นเงาแวบเลยเนี่ยนี่ใช้อะไรขัดเนี่ยอืม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่เคบีบาสกิกันเลย อ๋อคนในแบบตอนนี้ก็เหลืออยู่สิบแปดคนแล้ว อ่าพร้อมกับ เอ เค สีทองดูซิว่าจะนิ่งขนาดไหนนี่แต่งครบยังแต่งเกือบครบแล้วนะแต่ว่ามีจับสามก็ถือว่าครบไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะเหลือแต่เก็บเสียงหรือปลายสามนั่นเองนะครับผมเอามาใช้ด้วยกัน โอเคเดี๋ยวขอกินสาหร่ายแป๊บนึงนะกินสาหร่ายสีส้ม อืมมีวิตามินทำให้ อี พี เราเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยอ่ะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เคบีบาสกิกันเลยดีกว่า มี คนที่อยากลิ้มลอง เอ เค สีทองไหม อ่า จะบอกเลยว่าแผ่นนี้นะครับผมที่อัพมาใหม่นะ หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์ นี่นะครับผมคือแบบ เอ เค ค่อนข้างที่จะโกงเป็นพิเศษเลยนะแล้วแบบ เอ เค ทองนี่บวกอัตราในการยิงนะครับผมสองจุดเลยด้วยกันนะครับอัตราในการยิงนี่หมายถึงอะไรคือหมายถึงการลั่นไวของกระสุนนะครับผม เออเราคิดดูว่าถ้า เอ เค ลั่นไวด้วยนะ จะขนาดไหนนะแล้วมีจับสามยิงนิ่งๆนะทุกคนแบบอือผมนี่คือแบบผมเป็นคนที่เล่น เอ เค ทุกเกมอยู่แล้วนะครับแล้วไปเจอ เอ เค สีทองอีกต่างหากนะ ผมว่าน่าจะโหดกว่าลายมังกรอีกนะเออ เพราะลายมังกรเขาบวก damage ใช่ไหมแต่นี่บวกความลั่นไวอ่ะเออถ้าลั่นไวมันก็หมายความว่าแบบทำก็ทำความเร็วได้กว่า damage ใช่ไหมแต่ damage เนี่ยเราโดนทีเราก็โดนเจ็บ เจ็บเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าตอนหนึ่งนัดนะที่เขาเจ็บแต่ตอนนี้ข้างหน้ามีคนค่อยอธิบายกันทีหลังแล้วกัน นั่งเล็งลุกยิง โหอย่างนิ่งทุกคน โคตรโกง โอเคมีคนมา มีคนเลยมีคนจะมาฟาร์ม ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งสวยสวยสวยแตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งอ๋อเอาแล้วมาแต่ว่ากับ เอ เค ทองมาล่ะ อย่างนิ่ง อย่างนิ่งนะทุกคน โอ้โห โคตรเฟี้ยว ชึบปิดพื้นโชว์ โอ้โห อย่างนิ่งนิ่งมากนิ่งมาก เดี๋ยวระเบิดบั๊กก็มา โอ้โหโกงกว่านี้คงไม่มีแล้วแหละผมว่านะปืน เอ เค เนี่ย โอเค ตอนนี้ผมใส่เอ่อปลายสามแล้วนะ จะแรงขนาดไหนตอนนี้ของแต่งผมครบมากเลยนะ เอ เค อะไรเอ่อสีทองนะผม Go เอ เค Content นะครับ เฮ้ยเอาว่าโคตรโคตรนิ่งอ่ะ แถมนิ่งแถมลั่นไวผมว่าแม่งโกงอ่ะ โกงมากอ่ะ เอ เค สีทองอันใหม่โคตรโกงทุกคน นี่บอกเลยว่าผมมาเล่น เอ เค อยู่แล้วนะถ้าใครติดตาม stream ผมนะ เออเราก็จะเห็นเลยว่าแบบผมจับ เอ เค อ่ะคือ เจอเล่น เอ เค ตลอดทุกเกมแล้วมันทำให้ผมได้รู้ว่า เอ เค นี้แม่งดีจริงว่ะ เออโคตรดี นี่ไม่ได้ขายของเนี่ยคือแบบพูดพูดตามความรู้สึกนะเขาไม่ได้จ่ายด้วยนะเนี่ยเออ <laughs> เดี๋ยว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  red zone มา เฮ้ยเดี๋ยวเราไปลองปืนกันต่อเลยนะครับผม โอ้ยอย่างแรงแรงลั่นไวนิ่งอีกต่างหาก โอ้โห ที่มันนิ่งอ่ะคือมันนิ่งอ่ะคือมันมีจับสามนะทุกคนเฮ้ยทางซ้ายมือ โอ้ยเจ็บเจ็บครับผมเจ็บสิครับอย่างนี้ ไปไหน โอ้โหไม่ต้องสโคบก็ยิงโดน โอเค ตายครับผม ตอนนี้ก็เจ็ดคิวท่านผู้ชม อือหือ ice wall โอเค ice wall ที่เราต้องเก็บไว้เยอะๆนะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะ เราต้องใช้ ice wall เยอะหน่อย อ่าเผื่อเราโดนลุมนะครับ โอ้ย เหมือนจะมีรถมาจากทางซ้าย โอเค โอ้ยแตกคารถไปดิครับ โคตรนิ่งอ่ะ โอ้โห นี่กูเล่น เอ เค หรือกูเล่นสกาวันนี้อ่ะ โคตรนิ่งเลยทุกคน เข้านัดละสามสิบห้าโอ้โห ถามว่าความแรงมันก็เท่า เอ เค ปกติแหละครับผม เพราะว่ามันมันมันไม่ได้บวกความแรงอะไรนะครับ แต่เนี้ยมันบวกความลั่นไวไง แล้วตอนนี้คือมันมีคนเอารถสปอร์ตมาจอดข้างบนหัวผม แล้วก็มีคนที่เก็บเสียงจากด้านซ้าย โอเค โอ้ยแตกดิครับผม โอ้ย จังหวะนี้คือปืนอะไรก็จะมาลั่นลั่นลั่นตาม เอ เค อ่ะโอ้โหตอนนี้คือแบบ เอ เค ทองโกง โกงเลย โกง โคตรโกง โกงมากๆ เอาว่ะ ตอนนี้ก็ในแมปก็เหลืออยู่แปดคนแล้วท่านผู้ชม โอ้ย เราจะได้แชมป์หรือเปล่านะ กับ เอ เค สีทองอันนี้นะครับผม เฟี้ยวมากนะ โคตรเท่ ดี ลั่นไวนะครับผม มา ข้าไม่กลัวใครแล้ว ตอนนี้ราชินีแห่งท้องทะเลได้ rare item นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้ rare อะไรมากหรอก แต่ว่าหลายๆคนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผม เราหาคนอีกหกคนกันต่อเลยนะครับผม อืม อยู่ไหนกันเนี่ย อย่าให้ราชินีกลิ้วนะ บอกเลย แถวนี้มีคนไหม ออกมาให้เจ๊ยิงซะดีๆ เอ๊ะคนมันไปไหนหมดเนี่ยตัวตัดตัว เอ้ย เราไปดูที่โดรน ไปดูในโดรนเผื่อมีคนอยู่ในโดรน เราต้องเข้าโดรน แล้วเราจะโดรนยิงหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเค ไปกันต่อเลย วิ่งเข้าโดรน แบบ แบบว่าโดรนก็ไม่มีคน มีคน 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 มีคนอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับผม มีคนอยู่ฝั่งขวามือเรา เมื่อกี้นี้ทาง airdrop หรือทางบ้านเขียว ทางไหนทางนึงนี่แหละ เออ เขาอยู่ฝั่งขวามือเรา นั่นไง นั่นไง เขายิงอยู่ โอเค เราเจอเป้าหมายแล้ว หนูทดลอง เอ เค ทองของเรา อืม อ้าว อยู่ดีๆก็หาย ไป หายไปไหนกัน โอเค ดาวหุยนิ่งมาก กระสุนนี่เป็นเส้นตรงเลยนะทุกคน อืม ไหนดูซิจะมีเพื่อนมาชุบหรือเปล่า โอเคมีเพื่อนเขาประชุมนะ โอเคเห็นแล้วในบ้านไม้นะครับผม เอ้าปาไม่เข้าชิบหายแล้ว โอเคแตกหนึ่ง ปั๊มยาก่อนมีคนอีกมีคนอีกเขาจะล้าเราหรือเปล่า ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน โอเคโอเคมีคนอยู่ในบ้านไม้อีกสองคนนะครับผม มา โอเคตอนนี้เราลูกซองชาร์จแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยจุดเลยเฮ้ยเลยเลยเลยไปไหนไปไหนมาเป็นอาหาร เอ เค ของข้าซะดีๆ โอ้โอเคไม่เป็นไรเราเข้าวงก่อนนะครับผม อย่าโผล่ออกมานะบอกเลยไส้แตกเลยนะ เกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้เหลืออีกสองคนเท่านั้นนะผมเอาเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วทุกคน โอเคตอนนี้ก็เหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม เฮ้ยได้ไงข้างหน้าโอเคดูซิระยะความไกลของ เอ เค อันนี้เป็นไงบ้าง โอ้ย โดนโดนทุกเม็ดเลย โดนทุกนัดเลยครับผมเขาตั้งไอ้วอลไว้นะ โอเคเมื่อกี้นี้อาจจะดูไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเลือดมันบังหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวเราเจาะไอ้วอลเลย อืม โอเค บ้านผมขายน้ำแข็งอะครับ เอ้ยเกือบตายมึงจะนั่งเล็งลุกยิงซะหน่อย ปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรา มันต้องการมันต้องการ เอาปะล่ะ เอ เค ใครจะเจ๋งกว่ากันมาดิ เดี๋ยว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 ทำไมมันยิงเจ็บจัง มันยิงไม่เข้าเกาะเลยดีกว่ามันยิงเข้าเนื้ออย่างเดียวเลยเนื้อเนื้อเนียนเลย โอ้โหอย่างคมอ่ะครับ เอ เค สีทองอ่าโอเคครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ ก็ สนุกสนานกันไปนะครับผมเป็นไงอ่ะทุกคนนี่คือ เอ เค สีทองนะเออคือมันทองทั้งอันเลยนะเอาไปขายไม่ได้นะครับผม อ่าโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งก็อย่าลืมแบบกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย